มีใครคิดถึงหอกบวกสิบกันบ้างนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิหอกบวกเก้าหลายๆคนเข้ามาทักทายผมบอกว่าพี่ครับหอกบวกสิบหรือยังผมอยากจะบอกว่าผมคิดว่าหอกเนี่ยผมไม่อยากจะตีแล้วฮะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ยิ่งพวกของมาใหม่อัปเดตใหม่ๆเนี่ยของขาดตลาดมันก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกแต่ก็อย่างว่านะครับมีก่อนก็ใส่ก่อนและทีนี้ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยผมจะหาคอนเทนต์พวกการ์ดบอสหรือไม่ก็ของบอส rare ๆสักชิ้นดูฮะอย่างเช่นพวกของ rare ๆอย่างมีด epic มีดที่เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนบางกลุ่มหรือคนในวงการคนรักมีดต้องการครอบครองเป็นอย่างมาก อย่างเช่น assassin ตัวนี้ที่ผมเจอเขามีนามว่าคามุยเอ็กซึ่งผมเห็นชื่อเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นคนไทยหรือเปล่า
เจอแล้วบอสอาร์เด็กผมเจอแล้ว
แต่ดูทีมเขาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไทยครับเพราะกิลเขาเนี่ยอาจจะเป็นกิลฝรั่งปัญหาตอนนี้ก็คือว่าบอสมันเกิดพร้อมกันครับเราต้องเลือกบอสและตอนนี้ทีมผมอยู่อีกบอสหนึ่งอยู่ครับไม่สามารถมาบอสนี้ได้ผมเลยต้องทำการยื้อไฟให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
มันตีอาร์เด็กอยู่นะมันตีอาร์เด็กอยู่นะ
และ Crusader นี่แม่งแทงโคตรแรงเลยตอนนั้นผมใส่เสื้ออีวิลอยู่ผมบอกเลยว่าสะดุ้งฮวบ
มันเยอะจัดผมปวดไม่ไหว
ผมเลยพยายามที่จะลากบอสหนีครับและบางคนที่ดูแล้วเราล็อกบางคนอาจจะงงว่าทำไมถึง พี เค กันได้ใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Landverse เนี่ย map บอสเป็น map พี เค ครับบอกเลยว่าเดือดสุดๆ
ไอสัตว์กูเป็นโฮลิคอสผมไม่เย็ดแรงชิบหาย
ผมไม่ทำอะไรมากครับผมเน้นไปที่ตัว damage ครับซึ่งตัว damage หลักของตีนี้นี่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นฮันพอผมไปดูชื่อเนี่ยผมจึงรู้ว่าเป็นฮันอันดับหนึ่งที่ผมได้ไปโค่นมาตอนกิจกรรมคราวที่แล้วครับเจเนชา
ฆ่าเขาห้ามันอยู่ฆ่ามันอยู่ ทันตายเอ้ยมาดิ
ผมคิดว่าตัวอื่นเนี่ยทำ damage กับบอสไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ damage หลักเนี่ยมาจากฮันผมก็ได้จี้แต่ฮันอย่างเดียวเลยฮะตัวอื่นมันก็โดนบอสตบตาย
ตายหมดตายหมดตายหมด ไอ้ฮันตายอีกฮันตายอีกเอามัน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  สวยสวยเอาพีชอีกตัวหนึ่ง
และตอนนี้เพื่อนผมมาแล้วครับผมบอกเลยว่าเพื่อนกูคบพวกมึงจบที่ร่วมกตัญญู
สวยสวย นี่ผมเตะบีมันออกให้เยอะเบิ้ลบีมันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลบีมัน สวยบีตายบีตายบีตายบีบีเกิดบีเกิดลูกก่อสัตว์เด้งมาเก้าบาท ว้า แทงโคตรแรงไอ้เหี้ย
จากตอนนี้ เอ็ม วี พี เนี่ยที่เราต้องล่ากลายเป็นไม่ได้ล่าเลยครับกลายเป็นล่าคนแทนและปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยสู้กับพวกแอดครับเพราะตีไม่ค่อยโดนผมต้องเปลี่ยนเป็นหอกมัมมี่แล้วมันเบาผมก็เลยวัดสุดเลยครับถ้าเกิดมึงมึนเนี่ยมึงตายแน่แต่ถ้าไม่มึนเนี่ยผมตายชัวร์
โอ้ยสัตว์ กูตายสัตว์เอ้ยมันไม่มึน
และช่วงที่ผมล่าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาตอนเช้าครับไม่มีพระฮะโอ้โหเราก็ต้องเล่นเกิดกันรัวๆและอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอเวลาเราไปล่าบอสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็น damage ทางไกลครับเวลามีพูม่าทีนึงก็คือจบเลย
อุ้ยจะตบกันตายเหี้ยโหดจัด โอ้โหติดใบเอ็ด
ตอนนี้คือยากันใบผมหมดครับแล้วผมติดใบก็เลยเข้าเลนมาเอายาเขียวทีนี้ผมไม่ติดใบแล้วแต่ผมดันหลับแทน
โอ้โหไม่มีหลับอีกไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมเกิดคำถามมากมายเลยว่าพีทมันใส่อะไรวะทำไมผมติดหลับติดไหมติดบอดติดมืด
เจอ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 แล้วอยู่ทางขวาอยู่ทางขวา ตรงนี้เลยขวา
ตอนนี้การต่อสู้กินระยะเวลามานานเกือบจะสิบนาทีแล้วครับและบอสจะไม่ตายอีก
บอสไม่ตายหันตายลากบอสหนีมาเลขสามลากบอสหนีมาเลขสามแล้ว
ผมพาบอสมามุมตึกกะลุมต่อยเลยครับแต่ว่ามีตัว damage แค่ตัวเดียวก็คือคูเซเดอร์และยาผมก็หมดละ
ไอ้ปั๊มผมหมดพอดีเลยเฮียไปนึง ไม่ได้ไม่ได้ปั๊มหมดปั๊มหมดเดี๋ยวดึงปั๊มก่อนเฮียแม่งหมดไว ตอนนี้ปั๊มไม่สนใจบอสแล้วอะ
ผมจับล็อกแขนล็อกขาแล้วลุมต่อยเลย แต่ประเด็นตอนนี้เรามีกันแค่สามคนเองครับผมพีทไม่มีมีตัวแท้งมีผมแล้วก็มีตัวยิงเราก็ทำได้แต่ป่วนฮะ และประเด็นคือไอ้เด้งเกิดเนี่ยครับผมที่ไม่ได้อยากซื้อเป็นกล่องเพราะคิดว่าบางทีเราจะใช้แค่ สามสี่ อันเนี่ยก็เลยทำให้เราต้องซื้อทีละอันทีละอันมาตลอดเลยครับจนทนไม่ไหวผมลากแบบกล่องมาแม่งเลย
เออไอเทมขายดีไอ
การต่อสู้ไฟนี้เนี่ยกินในระยะเวลาเกือบจะสี่สิบนาทีเลยนานมากๆจนผมต้องเอาพระมาช่วยซึ่งที่เราไม่มีพระครับและพระผมก็เป็นพระไก่
มันครับ นี่ครับนี่ก็คือพระผมนะจริงๆผมเรียกพระอีกตัวหนึ่งนะครับโหแม่งแบบเดือดจัดอะตอนเนี้ย
ผมเล่นพระแบบไม่ต้องระแวงเลยครับเพราะว่าไนท์ผมเนี่ยได้ไปเก้าเก้าแล้วตายก็ไม่เสียเปอร์ซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็กินระยะเวลานานเกือบจะชั่วโมงนึงครับซึ่งบอสเนี่ยยังไม่ตายด้วย
มามาขวาขวาล่าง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 โซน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 มาข้างบนมาข้างบนมาข้างบนพระผมพระไก่มาข้างบนเจ้าเอบีมาข้างบน อ่าไอผมไม่
จนสุดท้ายเนี่ยฝ่ายนั้นก็เป็นฝ่ายที่ต้องถอยไปครับแล้วผมก็ได้บอสไปแต่กว่าจะจบเนี่ยนานมากๆเอาสักขาผมสั่นเลยผมย้ายมาอิสูเพื่อที่จะมาทำ quest รายวันครับเอาอดัมสามสิบอัน
เฮ้ย น้อง ลูกติดอ๋อลูกติดนะครับ
และทุกอาทิตย์ตอนนี้เนี่ยผมต้องเสียตังค์ ห้า เอ็ม เพื่อบริจาคอาชีพ สองสอง เพื่อที่จะเอาอีรูกับโอริเทพอย่างละหนึ่งอันเป้าหมายตอนนี้ที่ผมวางไว้คือผมจะใช้โอริเทพสองอันเนี่ยที่ผมมีตีบวกเก้าออเปเรตแล้วก็ตีบวกแปดคิงเบิร์ดซึ่งโอกาสติดติดเนี่ยมันมีสี่สิบกับสามสิบครับผมคิดว่าต้องมีอะไรอันนึงติดอันนึงแตกแน่นอนจัดไปก่อนคิงเบิร์ดบวกแปด เรียบร้อยผมตีบวกแปดไปแบบง่ายๆครับและที่ผมตีบวกแปดเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้ามันใส่คู่ combo กับ Ancient Shadow เนี่ยมันจะได้ตีไกลอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ใส่คู่กันอย่างเดียวไม่ได้นะฮะผลรวมของเซตนี้เนี่ยต้องรวมกันได้สิบห้านั่นหมายความว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งบวกแปดอีกอันหนึ่งบวกเจ็ดจะได้ตีไกลเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีเสื้อบวกเจ็ดเลยครับเดี๋ยวผมว่ากะหาซื้อเอาดีกว่าเพราะว่าผมไม่มีเสื้อฮะต้องไปเปิดหาจากไข่มันก็น่าจะเปลืองตังค์พอสมควรภารกิจของเรายังไม่จบครับหวดอัปเดตต่อ
ง่ายๆ สบายๆ ขออนุญาตไต่แรงเป็นระดับหกนะครับอาทิตย์นี้พอดีอาวุธผมบวกเพิ่มอีกหนึ่งความแรงมันก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงโอ้ยวันนี้อารมณ์ดีว่ะทุกคนอารมณ์ดีเว้ยวันนี้
โอ้ผมบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีของผมจริงครับจิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดตีบวกอะไรก็ติดทีนี้ฮะผมดันไปเคลือบรองเท้าติดได้แบบทีเผลอไปทีนึงครับไม่ได้อัดคลิปมารองเท้าบูทก็เลยกะว่าจะมาตีบวกสักหน่อย
ขออนุญาตตรวจ สิ่งที่เรียกว่า รองเท้าบูทนะครับผม โฮเกรแฮนโฮเกรแฮนช่วยทำให้ผมแตกแดงดีครับพวกแชทมันแบบมันกระวนกระวายผมว่ะขอแตกบวกหนึ่งเลยพี่ได้ปะ ขอบวกหนึ่งแตกค้อนแดงด้วย เออสั่งได้นี่หว่าไอ้ถ้าสั่งได้นี้ขอบวกสิบได้ป่ะพี่ขอได้อย่างใจเลยอ่ะพี่ขอพี่ให้ผมผมก็ชอบเลยว่ะเย็ดหมู เครียดว่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์น่ะไอ้เหี้ยกูติด รองเท้า รองเท้าทองด้วยเหี้ย กูทำไงทีนี้มันอยู่ในคลังมันก็ขายซ่อมไม่ได้อยู่ดีอ่ะใครจะเอาไปทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไปเคสถ้าตีบวกสิบก็ติดอ่ะเอางี้ดีกว่า
ภารกิจของเรายังไม่จบครับเรายังมีตีบวกเสื้อ Ancient อีกแต่เสื้อ Ancient เนี่ยผมไม่มีฮะมีแต่เป็นเสื้ออีเวนต์ก็ได้กะว่าจะดึงไข่มาเปิดสักฟองหนึ่งเผื่อได้ถ้าได้เสื้อก็ตีครับได้ costume ก็ขายเลยผมก็กดไปนะครับหนึ่งคลิก
อ้าว play to earn ดิขายเลยดิ
ผมได้ปากปลาแล้วตอนนั้นผมไปเช็คราคาในตลาดเนี่ยมันตกอยู่อันละหกสิบออนครับแต่ก็แลกกับการที่ว่ารองเท้าแดงไป
Play to earn อ่ะหกสิบอ่ะเนี่ยดูเลยหกสิบห้าออนต่ำสุดใครจะเอาตอนนี้ห้าสิบเก้าไปอ่ะเลขมงคลห้าสิบเก้าออนติดต่อมาเลยหลังไมค์ด่วนๆ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ดีกว่าไปที่อื่นที่นี่ไม่ค่อยดีละ โอ้เชี่ย เอ็น พี ซี แม่งเยอะชิบหายตัวไหนเนี่ยเชี่ยหลงงงไปหมดแล้ว อ่าตัวนี้หันหลังด้วยเหรอแล้วเขาจะตีโดนไหมเนี่ยที่แม่งหันหลังตีบวกอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยของผมเริ่มจะครบแล้วครับ ตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นพวก costume เนี่ยแหละ เพราะผมยังไม่รู้ว่าผมจะใส่ costume อะไรดีฮะ costume มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะใส่อันนี้แหละ เพราะว่ามันโยกได้หลายอาชีพหน่อย ผมตีแบบ non-stop แบบไม่หยุดยั้งเลยครับ แต่ว่าหยุดที่บวกห้าก่อนละกัน
สวย
แต่ว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้ากดคลิกบวกแปดเนี่ยมันจะมีอะไรแจ้งเตือนมาแน่เลย ผมเลยเลือกตัวละครหน่อยครับ ล้างความซวยและเข้ามากดต่อเลยอีกสองคลิก ไป
อายา
สุดท้ายแล้วเราก็แค่คิดไปเองครับ ยังไงมันก็แตกอยู่ดี แต่โชคดีที่ว่ามันไม่ค้อนแดง
สองคลิกเลยอันนี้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 สองคลิกเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์กดอันนี้ติด อันนี้ก็ติด อันนี้น่าจะแตกต้องหยุดก่อนต้องต้องเบรกก่อนต้องเอาของล่อมาแล้วนี่คือเนี่ยดีนะผมหยุดทันนี่ต้องหาของล่อก่อนเอาอะไรล่อดีวะ
ผมไม่รู้จะล่ออะไรดีครับเซิร์ฟนี้เพราะว่าถ้าเราล่อเนี่ยเราก็เปลืองอดาม แต่ทีเนี้ยผมคิดว่าผมจะไปเอาโล่อันหนึ่งครับที่ผมต้องการจะตีบวกเอามาล่อมันเลย
อ๋อมันอยู่ตัวเด็กอีกเอ็ดหมูไม่รู้จะล่อไงเลยอยู่ตัวเด็กนี้ สูตรล่อไม่ได้จริงไหมและเคยเห็นของล่อไปบวกสิบป่ะไอ้นี่กูจะล่อแต่มันล่อไปสิบป่ะแต่ว่าของที่ตีมันแตกอะแล้วก็ไอ้สัตว์เออทำไมกูตีนี้ไม่ติดวะกูน่าจะตีแม่งเลยว่ะถ้าตีที่นี่ถึงบวกสิบไปนานแล้วแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบครับตีที่นี่ก่อน เพื่อมันแบบเก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แตก นี่ไงเห็นปะหมดแล้วอดงอดำกูเอียงเฮ้ยอดัมกูจะไม่มีตีแล้วเนี่ยแม่งหมดคลังเลยนะเว้ย
ต้องบอกว่าอาดัมเนี่ยหามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอครับจะเอาไปออฟของเอาไปตีบวกมีเท่าไหร่ก็หมดในใจเนี่ยผมกะว่าดองไว้เยอะๆก่อนครับเผื่อมีกิจกรรมอะไรมันจะได้หวดทีเดียวมันก็อดใจไม่ไหวที่จะดึงมาครับเพราะว่ามันอยากจบชิ้นนี้สักทีหนึ่ง
โชคดีมีชัยโชคใจมีวัวสิบสองในการหวดสิบแปดในการหวด โอกาสตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเปรตนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางที่จะต้องรียาเยอะแล้วไป และก็ ไป นี่เป็นไงหลักสูตรล่อ ล่อแล้ววันนี้ผมมาไงบวกเจ็ดอีกชิ้นนี่
ที่นี่ครับผมก็มาค้างคาใจอีกว่าอาประเทศผมบวกเก้าแล้วแต่นั้นผมอยากตีขึ้นบวกสิบทันทีเลยแล้วผมซื้อถุงมือคิงเบิร์ดเผื่อมาสองอันครับบวกเจ็ดแต่อันแรกมันจะติดไปแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับว่าผมต้องไปหาโอดีเทพสองอันเพื่อตีธนูบวกเก้าแล้วก็คิงเบิร์ดบวกเจ็ดผมเลยทำการเติมไปอีกสามร้อยออนเพื่อเอาโปรเติมเนี่ยนะฮะมันจะได้โอดีกับอีดูเทพมาอีกอย่างละหนึ่งอัน
คือตอนนี้ผมเติมแพ็คมาแล้วคือผมทนไม่ไหวจริงๆครับทุกคนคืออาบาเดสอาบาเดสมันบวกเก้าไงมันจะบวกสิบอยู่แล้วครับแล้วคือโอริโงริผมไม่พอไงผมก็เลยต้องทำการเสกมาเลยครับอีกกี่บาทวะคือผมเติมไปผมขาดอีกนิดนึงครบอ่ะเดี๋ยวนะขอคำนวณก่อนว่าผมเติมไปเท่าไหร่ คูณสามสิบห้า ห้าพันบาทสำหรับช็อตนี้นะครับแค่ช็อตไม่ได้นับเป็นคลิปนะแค่ช็อตนี้ ห้าพัน บาทนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการซัดคิงเบิร์ดนะฮะบวกแปดแล้วก็อาบาเดสบวกสิบนะครับแต่ทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าใครได้อยู่ใครจะไปนะฮะโอเค มาโอริเทพสองเม็ดพร้อมแล้วนะครับผมพอนเทล่าพอนเทรวยใจมันสั่นว่ะเฮียบวกสิบชิ้นแรกอะทุกคน เฮีย ตื่นเต้นว่ะ คือโอกาสตีติดเนี่ยมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนในที่อันนี้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าเดี๋ยวผมขอเปิดกด drop ก่อน เพิ่มอีกโอกาส drop เพิ่มเลย โอเคเดี๋ยวขอคิงเบิร์ดก่อนละกันคิงเบิร์ดก่อนแล้วตามด้วยอาร์เรสบวกสิบไปแบบเนียนๆเลยคิงเบิร์ดบวกสิบ กูเอิญแค่นั้นแหละกูเอิญ ต่อไป อาร์เรสบวกสิบไป โอ้โหเสียเชิงเลยเสียจังหวะตังหมดไอ้เหี้ย ตังแม่งหมด
ความรู้สึกเหมือนตอนตีหอกบวกสิบเลยครับกำลังจะกดตีและแม่งลืมใส่อาดัมสุดท้ายหอกแม่งก็แตกเหมือนเดจาวูเลยครับตอนนี้แต่ยังไงผมก็จะตี
ไอ้เจนี่ตีแตกโดนกู
ผมบวกสิบอาร์เรสติดโดยที่ว่ามันไม่แตกเลยแต่จริงๆเนี่ยมันเคยขึ้นเก้าไปรอบนึงแล้วครับเกือบจะสิบแต่นั้นเนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปไว้ทุกคนคิดว่าบวกสิบชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ดีครับผมถ้าคนดูบอกว่าดูไม่สนุกเลยพี่ไม่แตกผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะปีนี้ผมมาดิตอนนี้ฮันผมไม่รู้อันดับอะไรนะครับแต่ถ้าดูผมบวกสิบ
บวกสิบมาบาเลยนะครับน้องๆบวกสิบไม่พอคิงเบิร์ดบวกแปดอีกครับน้องๆ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไป เอ็น พี ซี มิ้นของก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า